เขาก็จะไม่ลงทุนใน
ต้องกระจาย
real sector เพื่อ
อืม
รอให้มัน break even point หลาย ๆ ปีไง
ใช่ค่ะ หรือไม่ก็กระจายความเสี่ยงเอาไหมคะอาจารย์
เขาก็จะไป
<chuckles>
ใช่ นอกจากกระจายความเสี่ยงแล้ว เขาจะไปลงทุนเพื่อให้ได้ได้รับผลตอบแทนระยะสั้นๆ และระยะยาวเนี่ยอเมริกามีปัญหาแน่นอน เราถ้ามีนโยบายอย่างนี้อย่างต่อเนื่องกันไปนะ
อืม
อย่าไปฝันเลยว่าคุณจะสามารถ
ค่ะ
reshore onshore ได้นะครับ
อะฮะ
เพราะว่าต่อให้ไอ้ไอ้สองปีข้างหน้าเลือกตั้งกลางเทอมอาจจะไม่มีปัญหามากเนี่ย แต่อีกสี่ปีจะแน่นอนได้ยังไงว่า
อืม
ว่าประธานาธิบดีคนต่อไปเป็นเป็นคนของพรรคไหน ประธานาธิบดีคนใหม่ขึ้นมาเป็นไงครับ ก็จะทำอย่างที่ทรัมป์ทำในช่วงช่วงตอนที่ขึ้นมารับตำแหน่งใหม่ๆ
อืม
เมื่อสองเดือนที่แล้วไงฮะ ก็คือสิ่งแรก
อืม
ๆ ที่ทำก็คือเซ็นยกเลิกไอ้คำสั่งประธานาธิบดีของโจไบเดนเกือบทั้งหมดเลยนะฮะอ่าแล้วก็เซ็นของตัวเองขึ้นมาใช่ไหมฮะนะครับและถ้าเป็นอย่างเงี้ยคุณนางลองคิดดูดิครับ
ค่ะ ค่ะ
บรรดาบริษัทต่างๆ ที่ย้ายฐานเข้าไปอเมริกา เผลอๆโรงงานยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ <laughs> แล้วก็มีการเปลี่ยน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 พรรคเปลี่ยนนโยบายแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
แล้วเขาจะทำยังไงครับ ถ้าเผื่อว่าประธานาธิบดีขึ้นมาขึ้นมาเป็นไงครับ เกิดเขาเห็นว่าสิ่งที่หลายเรื่องที่ทรัมป์ทำไว้ไม่ถูกต้องอย่างนี้นะครับ แล้วก็สร้างปัญหาให้แก่เศรษฐกิจอเมริกานะครับ แล้วก็สร้างปัญหาให้แก่ความน่าเชื่อถือของอเมริกาในสายตาของประชาคมโลกด้วย เขาอาจจะปรับเปลี่ยน แล้วเป็นอย่างนี้ปั๊บให้บรรดาผู้ที่เข้าไปลงทุนในอเมริกาที่ย้ายฐานการผลิตกลับไปนี่นะครับเคว้งคว้างไหมครับ
อืม
ไอ้อัตรา tariff หรือว่าอัตราไอ้อากรนำเข้านี่นะครับกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ determine ว่า determine ไปกำหนดว่าต้นทุนของคุณเนี่ยจะต่ำหรือสูงขึ้นแค่ไหน มันจะคุ้มทุนหรือเปล่านะครับนะคุณจะได้
อืม
break even ตอนไหนเนี่ยครับล้วนแล้วแต่มีคำว่าไอ้ตัว tariff เนี่ยเข้ามาเป็นตัวตัวกำหนดที่สำคัญนะอย่างอย่างอย่างมากในขณะนี้นะครับนะและถ้าเป็นปั๊บมันก็นำไปสู่
อืมค่ะ
uncertainty ด้วยความไม่แน่นอนนะครับที่ทำให้ทุกคนก็เป็นไงครับ
ค่ะ
ตั้งการ์ดตั้งการ์ดสูงใส่เกียร์ว่างเอาไว้ก่อนในขณะนี้
ค่ะ
และทั้งโลกเป็นอย่างเงี้ยเรานึกภาพต่อไปดีครับว่าว่าว่าในกิจเป็นยังไง
อุ๊ยแต่ฟังอาจารย์พูดแล้ว ใช่ แต่ฟังอาจารย์พูดแล้ว
นะครับ
คือถ้าเราเป็นนักธุรกิจ อะ เราถ้ามองใน ในมุมนักธุรกิจเนี่ย เก้าสิบวันเนี่ย
ครับ
ก็มันตัดสินใจยากนะอาจารย์ เพราะ เก้าสิบ วันมันคือเรายังต้องไปเจรจาอยู่
ครับใช่ครับ
เขาบอกว่าเขายังเก็บที่ สามเจ็ด นะ แต่ว่าเลื่อนออกไปก่อน ก็กลายเป็นว่า
ครับ
สามเจ็ด นี่คือให้เราเข้าไปเจรจา เราก็ไม่รู้ว่าเราเจรจาแล้วได้ในระดับไหน โอ้ ก็คิดหนักเหมือนกันนะคะ ก็อยู่ที่ว่าย้ายฐานผลิตไปแล้วประเทศไหนถ้าเจรจาไม่สำเร็จย้ายไปประเทศนั้น เราก็อาจจะมีต้นทุนภาษีเพิ่ม
ใช่ผมว่าไม่กล้าย้ายเลยครับช่วงนี้ ไม่กล้าย้ายนอกจากย้ายกลับมาที่อเมริกาก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่า ย้ายกลับมาที่อเมริกาเนี่ยเป็นไงครับเอ๊ะอีกอีกไม่ถึงสองปีเกิดเลือกตั้งกลางเทอมหรือเกิดรีพับลิกันเกิดแพ้ขึ้นมา
อา อาใช่คุณ
อันนี้เรื่องใหญ่
Donald Trump ปลิวนี่คือ
ครับ
อะ เปลี่ยนนโยบายใหม่อีก
ครับ ฉะนั้นโลกตอนนี้มันเต็มไปด้วยคำว่า
อืม
uncertainty คือความไม่แน่นอน และเต็มไปด้วยคำว่า
อืม
unpredictability ก็คือความไม่สามารถคาดการณ์ได้ และไอ้ตัวสองตัวแปรเนี่ยเป็นตัวแปรที่เป็นศัตรูอย่างร้ายแรงของการดำเนินธุรกิจนะฮะไม่ว่าของชาติไหนก็ตามนะฮะหรือว่าบริษัทไหนก็ตามนะเพราะอะไรครับเพราะมันไม่แน่นอนอย่างนี้แล้วคุณคุณไม่สามารถที่จะคำนวณต้นทุนได้
ค่ะ อืม อืม อืม
คุณไม่สามารถที่จะหาคำนวณหาไอไอไอราคาสินค้าที่จะขายได้นะฮะ
ค่ะ
marketing management ก็มีปัญหา cost management อ่าซึ่งเป็น
อืม
supply side ก็มีปัญหา demand side ก็มีปัญหาใช่ไหมฮะนะครับและทั้งโลกเมื่อเจอภาวะเหล่านี้เป็นไงครับ
อือฮึ
ทุกคนก็จะ wait and see นะ
อืม
และ wait and see ถ้าเผื่อว่ามันแค่สามเดือนยังพอว่านะครับแต่ถ้ามันเกินไปกว่านั้นในเรื่องใหญ่ไหมครับนะฮะและอันนี้จีนเขาเขาคงจะเดาออกอ่ะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
การที่จะไปรับปากแม้แต่ยอมให้แก่ทรัมป์มากๆเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่เป็นประโยชน์เท่าที่ควร นะครับ
อืม ค่ะ
และเขาได้เขาได้เขาได้ทดลองมาแล้วไงเพราะคุณดาวจำได้ว่าใน
งั้นแสดง ค่ะ
รอบสองรอบแรกที่ขึ้นภาษีจีนเนี่ย ครั้งละสิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทรัมป์ก็เก็บภาษีทุกชนิดของจีนนะฮะสี่แสนสี่ห้าแสนล้านเหรียญที่ส่งออกไปที่อเมริกาเนี่ยทั่วหน้ากันเลยด้วยอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่จีนเขาก็ยังอะลุ่มอล่วยมากก็คือเก็บ
อือฮึ
สิบเปอร์เซ็นต์บ้าง สิบห้าเปอร์เซ็นต์บ้างเฉพาะบางกลุ่มสินสินค้ามูลค่าไม่กี่หมื่นล้านเหรียญเองสัก
ค่ะ
ผมว่าสักสองหมื่นล้านเหรียญเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไอ้พวก แอล เอ็น จี ก็ดีพลังงานก็ดีเครื่องจักรกลทางการเกษตรเหล่านี้เป็นต้นใช่ไหมครับนะฮะ เขาก็แสดงให้เห็นว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเขาเคยออมมือเป็นอย่างมากเขาไม่ได้ถึงขนาดแบบแบบนะครับยืดอกท้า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 ต่อยท้าชกใช่ไหมครับนะแต่เขาเองก็ไม่ได้รับ
ค่ะ
การ เรียกอะไรครับ การการลดหย่อนหรือว่าการลามือจากจากกรณีของของสหรัฐอเมริกาที่นำโดยประธานาธิบดีทรัมป์ไงฮะกับอย่างนั้นก็เล็งเห็นแล้วว่าต่อไปนี้ก็คงจะต้อง
อืม
ยืดอกต่อสู้กันเต็มเต็มไม้เต็มมือเพิ่มมากขึ้นอย่างที่เห็นอยู่เพราะเขารู้ไงว่าต่อให้คุณลามืออะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเขาจะยอมคุณใช่ไหมฮะอาจจะยิ่ง
อืม อืม อืม
ได้ทีขี่แพะไล่หนักยิ่งขึ้นด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะนะครับนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ฉะนั้น เก้าสิบ วันนี้เป็น เก้าสิบ วันที่อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ มัน uncertainty unpredictable ก็คาดการณ์ก็ไม่ได้ ไม่มีความแน่นอน สูง แล้วเราฟังดูแล้ว
ครับ
เก้าสิบ วันก็เป็น เก้าสิบ วันที่อาจจะไม่มีการลงทุนก็ได้ แต่ประเด็นหนึ่งนะอาจารย์ พอเกิดเรื่องที่คุณโดนัลด์ทรัมป์แกกลับไปกลับมาแบบนี้ อาจารย์คิดว่าจะมีคนแบบค้าขายอยากค้าขายกับสหรัฐไหมคะ หรือว่าแม้กระทั่งที่บอกจะดึงเงินเข้าไปลงทุนเนี่ย ก็อาจจะต้องถูกตั้งคำถามไหมคะอาจารย์ว่า โอ้ แล้วมันจะเชื่อได้ไหม พูดไปแล้วเดี๋ยวอาจจะพรุ่งนี้เปลี่ยนอีกทีหนึ่งก็ได้
และยาวเนี่ยอเมริกามีปัญหาแน่นอนเราถ้ามีนโยบายอย่างนี้อย่างต่อเนื่องกันไปนะ
อืม
อย่าไปฝันเลยว่าคุณจะสามารถ
ค่ะ
reshore onshore ได้นะครับ
อะฮะ
เพราะว่าต่อให้ไอ้ไอ้สองปีข้างหน้าเลือกตั้งกลางเทอมอาจจะไม่มีปัญหามากเนี่ยแต่อีกสี่ปีจะแน่นอนได้ยังไงว่า
อืม
ว่าประธานาธิบดีคนต่อไปเป็นเป็นคนของพรรคไหนนะริพับลิกันถ้ามีนโยบายแบบนี้คนออกมาต่อต้านกันมากมายขนาดนี้
อืม
ริพับลิกันมีโอกาสที่จะรักษาฐานคะแนนเสียงของตัวเองได้ไหมนะครับและเกิดแพ้ขึ้นมาแล้วประธานาธิบดีคนใหม่ขึ้นมาเป็นไงครับก็จะทำอย่างที่ทรัมป์ทำในช่วงช่วงตอนที่ขึ้นมารับตำแหน่งใหม่ๆเมื่อสองเดือนที่แล้วไงฮะ
อืม อืม
ก็คือสิ่งแรกๆที่ทำก็คือเซ็นยกเลิกไอ้คำสั่งประธานาธิบดีของโจไบเดนเกือบทั้งหมดเลยนะฮะอ่าแล้วก็เซ็นของตัวเองขึ้นมาใช่ไหมฮะนะครับและถ้าเป็นอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณนาวลองคิดดูดิครับบรรดา บริษัทต่างๆที่ย้ายฐานเข้าไปอเมริกา เผลอๆโรงงานยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ <laughs> แล้วก็มีการเปลี่ยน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 พรรคเปลี่ยนนโยบายแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วเขาจะทำยังไงครับ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าไอ้ถ้าเผื่อว่า เข้าไปผลิตแล้วเกิดมีการเปลี่ยนนโยบายให้เกิดการค้าเสรีเพิ่มมากขึ้นอะไรอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นเป็นไงครับ ไอ้การผลิตในอเมริกามันก็จะสู้ไม่ได้ไงเพราะต้นทุนมันแพงกว่าใช่ไหมครับ
อาใช่ค่ะค่ะ
อ่าที่มันคนตัดสินใจเข้าไปลงทุนอเมริกาก็เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไอ้สินค้านำเข้ามันจะแพงขึ้นมากเนื่องมาจากการเก็บไอ้อัตรา
อืม
ภาษีนำเข้าที่สูงมากๆอย่างที่เป็นอยู่ใช่ไหมครับนะ
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วถ้าเผื่อว่ารีพับลิกันเนี่ยไม่สามารถเป็นรัฐบาลต่อเนื่องกันได้ติดต่อกันสักสองสามสมัยขึ้นไปนะฮะนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสองสามสมัยยังต้องมีประธานาธิบดีที่รับลูกกันด้วยเพราะทรัมป์เนี่ย
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็อยากจะแก้รัฐธรรมนูญนะฮะอ่าอยากจะแก้แก้กฎหมายเลือกตั้งเพื่อให้ตัวเองสามารถดำรงตำแหน่งได้เกินกว่าสองสมัยใช่ไหมฮะแต่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับนะนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคุณจะแก้ได้ก็ต่อเมื่อคุณจะต้องผ่านในเสียงสองในสามของทั้งสองสภานะครับนะ
ใช่ค่ะ อืม
นะครับอ่าว่าว่าว่าเขายอมให้คุณแก้นะฮะและสองในสามของทั้งสองสภายังไม่พอนะครับคุณยังต้องไปทำประชามติและประชามติต้องเห็นด้วยสามในสี่ครับตามรัฐธรรมนูญของของอเมริกานี่นะฮะฉะนั้นแล้วโอกาสที่คุณจะขึ้นมาเป็นเทอมเทอมที่สามตามกฎหมายตามคำร้องที่เป็นอยู่ผมว่าแทบจะลืมไม่ได้เลยนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีประธานาธิบดีคนใหม่ซึ่งถ้าเป็นทายาทเป็นสาวกของทรัมป์สามารถสนองตอบต่อ
อืม อืม
นโยบายของทรัมป์อย่างต่อเนื่องได้สัก สักหนึ่งหนึ่งและสองสมัยต่อจากทรัมป์นี่นะฮะ นะครับ มันก็คงทำให้นโยบายของทรัมป์ในเรื่อง onshore reshore ทั้งหลายเนี่ย อาจจะเป็นจริงเป็นจังเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าเผื่อว่าประธานาธิบดีขึ้นมาขึ้นมาเป็นไงครับ เกิดเขาเห็นว่าสิ่งที่หลายเรื่องที่ทรัมป์ทำไว้ไม่ถูกต้องอย่างนี้นะครับแล้วก็สร้างปัญหาให้แก่เศรษฐกิจอเมริกานะครับแล้วก็สร้างปัญหาให้แก่ความน่าเชื่อถือของอเมริกาในสายตาของประชาคมโลกด้วยเขาอาจจะปรับเปลี่ยน แล้วเป็นอย่างนี้ปั๊บให้บรรดา
อืม
ผู้ที่เข้าไปลงทุนในอเมริกาที่ย้ายฐานการผลิตกลับไปนี่นะครับเคว้งคว้างไหมครับคุณนาวครับแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นครับ
โอ้โฮ ใครจะไปเรียกร้องความเสียหายกับใครคะเนี่ยอาจารย์ เหมือนกับที่หุ้นตก
นั่น
<chuckles> กรณีของคุณโดนัลด์ ทรัมป์อะ เราจะไปเรียกร้องความเสียหายจากใคร <chuckles>
แม้แต่สิ่งทอ garment ไม่น่าเชื่อนะครับ
เออ
สิ่งทอ garment อย่างเดียวมันต้องมีวัตถุดิบต่างๆถึงเจ็ดสิบชนิดด้วยกัน กว่าจะประกอบขึ้นมาเป็นเป็นเสื้อผ้าให้เราใส่ได้นี่นะฮะฉะนั้นแม้แต่ไอ้
ค่ะ อืม
cluster supply chain ของสิ่งทอ garment มันยังขนาดนี้และนับภาษาอะไรกับบรรดาพวกรถยนต์บรรดาพวกเซมิคอนดักเตอร์บรรดาพวกไอไอทีทั้งหลายใช่ไหมครับนะอ่าซึ่งมันจะต้องโอ้โหมันเป็น
อืม ค่ะ
global supply chain ใช่ไหมครับนะครับฉะนั้นเราก็จะเห็นเลยว่านโยบายแบบที่ทรัมป์ฝันอ่าแล้วก็ทำอยู่ในขณะนี้
ค่ะ
มันยากมากที่จะเป็นจริงได้นะฮะและจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อคุณจะต้องมีความยาวนานของอำนาจทางการเมืองนะคุณจึงสามารถที่จะทำได้ไหมฮะนะครับและถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเป็นไงถ้าเป็นนักธุรกิจที่มีเงินถุงเงินถังเขาเขาจะตัดสินใจยังไงครับอ่าคุณดาวครับถ้าเรามาช่วยกันคิด
อืม อ๋อใช่ค่ะ อืม อืม ต้องย้ายไหมคะอาจารย์? <chuckles>
เขาก็จะไม่ลงทุนใน
ต้องกระจาย
real sector เพื่อ
อืม
รอให้มัน break even point หลายๆปีไง
ใช่ค่ะ หรือไม่ก็กระจายความเสี่ยงเอาไหมคะอาจารย์
เขาก็จะเป็น
<chuckles>
ใช่นอกจากกระจายความเสี่ยงแล้วเขาจะไปลงทุนเพื่อให้ได้ได้รับผลตอบแทนระยะสั้น
ค่ะ อา
ๆก็คือเข้าไปในภาคที่มันมีการเก็งกำไรได้ ก็คือมุ่งหา
อืมก็อย่างตลาดหุ้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์
capital gain แทนที่จะมุ่งหา profit
อืม
เพราะคุณมุ่งหากำไรเนี่ยก็คือคุณต้องคุณต้องลงทุนสร้างโรงงานผลิตของออกมาใช่ไหมครับกว่าคุณจะได้กำไรได้
อืม
profit <laughs> คุณต้องใช้เวลาหลายปีนะแต่ขณะเดียวกันถ้าคุณแสวงหา
ค่ะ
capital gain เนี่ยคุณสามารถหาได้จากการภาคส่วนเก็งกำไรซึ่งมันมีเยอะแยะมากมายให้เล่นใช่ไหมครับนะให้ลงทุนใช่ไหมครับนะครับฉะนั้นมันก็จะเกิดความไม่
ค่ะ
balance ระหว่าง real sector และก็ financial sector นะครับซึ่งก็จะก่อปัญหาใหญ่ได้ในระยะยาวนะครับนะนะครับแล้วก็ข้อสำคัญคือว่าคุณไปเก็งกำไรไปไปมุ่งลงทุนมากๆก็ไม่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 ได้หมายความว่ามันไม่มีความเสี่ยงใช่ไหมฮะนะความเสี่ยงมันก็เยอะแยะอย่างที่เรารู้กันอยู่ใช่ไหมครับนะครับฉะนั้นอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่จะสร้างความปั่นป่วนให้แก่โลกเป็นอย่างมากในช่วง
อืม อืม
ในช่วงที่ตลอดช่วงสมัยที่ประธานาธิบดีทรัมป์ดำรงตำแหน่งอยู่นี้นะครับนะ
อืม ค่ะ อาจารย์คะอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่เรียนถามอาจารย์ตั้งแต่ช่วงต้นเปิดก็คือสหรัฐกับจีนก็อันนี้แทบจะแบบทำลายสัมพันธภาพแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ทางการจีนเนี่ยได้มีการออกมาเตือนพลเมืองเขาแล้วก็นักเรียนด้วยนะที่ไปเรียนที่สหรัฐอเมริกาบอกว่าให้ระวังความเสี่ยงให้ดีที่จะเดินทางเข้าสหรัฐ เพราะว่าเขาบอกว่าความสัมพันธ์ของสองประเทศเนี่ยมันเสื่อมถอยแล้ว โอ้ เราอ่านแล้วเรายังบอกว่านี่ถึงขั้นจะเอ่อแตกหักไม่ไว้ใจกันแล้วหรือเปล่า มันเป็นสัญญาณที่จีนเขากำลังจะบอกอะไรฮะกับทางประชาคมโลกหรือแม้ว่าส่งสัญญาณไปทางสหรัฐอเมริกาในแง่ของความความเชื่อมสัมพันธ์กันฮะความสัมพันธ์กัน
เป็นการส่งสัญญาณว่า full blown decoupling อะไรจะเริ่มเกิดขึ้น
อืม
ก็คือ decoupling แบบ
ค่ะ
แบบเต็มรูปแบบ นะ
ค่ะ
คือในช่วงที่ผ่านมามันยังไม่ใช่ decoupling อย่างจริงจังนะฮะบางคนเรียกว่าเป็น
ค่ะ
de-risk อะไรแล้วแต่นะฮะแต่ว่าต่อไปเนี้ยมันจะมีการ
อืม
decoupling ออกจากกันอย่างน้อยใน สามสี่ เรื่องนะฮะนะครับก็คือเรื่องของเอ่อ
อืม
trade decoupling เรื่องของ
อืม
เทคโนโลยี decoupling และเรื่องของ financial decoupling นะฮะอาจจะเรียกว่าเป็น
อืม อืม
triple decoupling อ่าการ decoupling ทีเดียวสามจังหวะนี่นะฮะนะและเมื่อมันมี
อืม
decoupling มันจะนำไปสู่การใช้งานของการเคลื่อนย้ายหรือว่าการ flow ใน สี่ห้า เรื่องนะตัวอย่างเช่นไรครับทำให้
อืม
trade flow มีปัญหาทำให้ service sector flow มีปัญหา
อื ม
แล้วก็ทำให้อะไรทำให้
ค่ะ
people flow มีปัญหานะครับอย่างที่คนจีนอย่างที่รัฐบาลจีนเขาเขาเตือนไม่ให้นักท่องเที่ยวของตัวเองเข้าไปเที่ยวในอเมริกาก็ดี
ค่ะ
เตือนให้นักศึกษา
ค่ะ
เลือกสถานที่เรียนให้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 เหมาะสมนะครับแทนที่จะไปเลือกในอเมริกาอย่างเดียวก็แสดงว่าเขาเตือนในเรื่องของการระวังเรื่อง people flow นะซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญนะฮะที่ทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยมันมีการขยายตัวไม่ว่าคุณจะ
อืม
flow ในเรื่องของการท่องเที่ยวก็ดี การ flow ในเรื่องของการศึกษา การ flow ในการ flow ในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยเพราะเราไม่ต้องดูอะไรมากอย่างปีที่แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยก็ยังเข้าอเมริกาเกือบสองล้านคนนะฮะล้านหกอ่าล้านหกล้านเจ็ดแสนอ่าอ่าแสนคนนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนักศึกษาเนี่ยนะครับแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยนักศึกษาจีนเคยครองอันดับหนึ่งในอเมริกามาตลอดนะ
อืม ใช่ค่ะ
ตัวอย่างเช่นนักศึกษาต่างชาติอยู่ในอเมริกาสักล้านคนนี่นะครับก็จะเป็นจีนนัก
ค่ะ
แสนห้าหมื่นคนแต่ตอนนี้มันเหลือแค่สองแสนกว่าคนนะและก็น่าจะลดลงไปอีกตรงที่รัฐบาลจีนมีท่าทีแบบนี้นะฮะก็แสดงให้ว่าต่อไปเนี้ยนะการแยกห่างออกจากกัน
อืม อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการ
ค่ะ
flow ในรูปแบบต่างๆนะครับอ่าเมื่อกี้ผมพูดแล้วสาม flow ต่อไปอาจจะมีปัญหาเรื่อง financial flow ด้วยนะครับอ่าเรื่องของไอ้ไอ้เทคโนโลยี
อืม
flow ด้วยอะไรต่างๆด้วยนะครับนะอ่ามันก็จะตามมา และไอเนี้ยจะสร้างปัญหาให้เศรษฐกิจโลกได้มากนะฮะและยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเริ่มโดยสองชาติมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองของโลกนี่นะครับนะ
อืม
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ